Cooking Battle สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Cooking Battle โดย เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า J Channel นะฮะร่วมกับ J Sauce Yamamori นั่นเอง และตอนนี้มีผู้เข้าร่วมแข่งขันของเรานะฮะ มาเลย
เบสครับ
ชื่อแบมครับ
โจทย์ของเราวันนี้นะฮะในการ Battle กันนะฮะเป็นซอสยามาโมริสูตรนี้เลยครับ ซอสปรุงรสบอนสึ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  ก่อนที่จะเริ่มในการ battle กันนะฮะเราต้องมาลองภูมินะฮะในเรื่องของความรู้เกี่ยวกับสุขภาพกันก่อนคำถามของเราเนี่ยนะฮะจะมาพูดถึงเรื่องของโรคโรคเบาหวานนั่นเองนะฮะเบาหวานเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของน้ำตาลนะในเลือดนั่นเองที่มีสูงมาก แต่มีอาหารอยู่ชนิดหนึ่งครับจะช่วยทำให้น้ำตาลในเลือดของเราเนี่ยนะฮะ ลดลงได้ คำถามก็คือ อาหารชนิดไหนช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดระหว่าง หนึ่ง ผักคะน้า สอง ผักกาด สาม ต้นหอมครับผมเดี๋ยวเราจะให้สิทธิ์ในการที่จะตอบเนี่ยนะฮะโดยการเป่ายิงฉุบครับผมหนึ่ง สอง สาม
หัวหอมครับ
คะน้าครับ
คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือหัวหอมนั่นเองเย้ ถ้าทานหัวหอมทุกวันนะฮะวันละเจ็ดออนเนี่ยรับรองว่าห่างไกลจากโรคเบาหวานแน่นอนนะครับน้องเบสตอบผิดนะครับก็ต้องมาเลือกแผ่นป้ายนะครับเพื่อที่จะรับโทษไปแต่มีแผ่นป้ายหนึ่งที่จะสามารถรอดได้นะฮะถ้าเปิดเจอขวดซอสยามาโมรินะครับระหว่างยามาโมริหนึ่ง สอง สามและสี่เลือกอะไรครับ เบอร์สองนะครับได้แก่ปึ๊บ ห้ามใช้มือนะฮะ ห้ามใช้มือข้างหนึ่ง ห้ามใช้มือข้างหนึ่งโอเคไหมฮะข้างไหนก็ได้นะฮะแต่ใช้มือข้างเดียวทำนะครับผม เริ่มการ battle กันได้ณบัดนี้เป้งเมนูวันนี้คืออะไรครับ
กระเพราปลาครับ
ทางฝั่งเบสก็ พยายามติดเตาอยู่นะครับแล้วก็งงๆอยู่ว่าจะเอาอะไรก่อนอะไรหลังดีนะครับ หยิบซอสมาแล้วครับดูก่อนนะครับเล็งครับเลยทีเดียวปึ๊บ เมนูที่จะทำนี้เมนูอะไรครับ
ยำไข่ดาวครับ
ยำไข่ดาว อันนี้เริ่มทอดไข่ก่อนเลยเพราะว่าเป็นยำไข่
ครับผม ใช่ ใช่แล้วครับ ไม่ไหม้
ไม่ไหม้ไม่ไหม้ คุณทำอะไรอีกแล้วครับ แล้วกลิ่นแรงใช้ได้นะครับแต่เหมือนไม่ไหม้นะครับ
มันไม่ไหม้ครับ
อาจจะดูโหดนะครับแต่ก็โหดจริงๆอะฮะ
มันต้องออกมาอร่อยแน่นอน
มันต้องออกมาอร่อยแน่นอน
ใช่
หยิบซอสนะฮะซอสปรุงรสแบบบอนสึนะฮะโจทย์ของเราในวันนี้นั่นเองครับมีการตวงด้วยต้องใช้ฝาหนึ่งเท่านั้นนะฮะ
ครับ
เออครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังหั่นอยู่นะครับ
ใช่แล้ว
ตอนนี้ใส่ซอสบอนสึลงไปแล้วนะครับ ทำการคลุกนะฮะคลุกส่วนผสมให้เข้ากันครับ ตอนนี้ผัดปลาอยู่นะครับ โอ้ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วมีทั้งหมูกะเพรา
เออพี่เป็นเป็นไข่ครับแต่หน้าตามันเหมือนหมู
ไข่แล้วอันนี้คือไข่ใช่ไหมครับ
ไข่ครับไข่
ฝั่งนู้นก็ทำมือเดียวเสร็จแล้วอะ
มันไม่เกี่ยวกับการเสร็จเร็วเสร็จช้ามันอยู่ที่รสอาหาร
เขามีหลักการนะฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
มันคือรสชาติอร่อย
ช่วงสุดท้ายนะฮะสำหรับการชิมครับผมเดี๋ยวมาดูกันซิว่าคณะกรรมการทั้งสามท่านนะฮะจะแบบให้คะแนนใครมากที่สุดมาทำความรู้จักกันหน่อยดีกว่านะฮะว่าชื่ออะไรยังไงกันบ้างนะครับ
ยิ้มค่ะ
ชื่อยิ้มนะฮะเชฟกุ้งนะครับผมอันนี้คือชื่อจริง
กี้ค่ะ จากซุปเปอร์ยิ่งเจริญ
มาเริ่มต้นที่น้องยิ้มหน่อยเลยดีกว่านะครับไปชิมเลยครับผม คณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับก็ได้ชิมนะฮะเมนูของสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ชูป้ายเลยครับ แดงครับผมแล้วก็ได้ผู้ชนะนั่นก็คือสีแดงน้องแบมนั่นเองแล้วก็ได้ gift set นะฮะจากยามาโมริเจซอสเวิลด์ฮีโร่ของความอร่อยและติดตามกันได้นะฮะในครั้งหน้าครับสำหรับ Cooking Battle วันนี้ขอบคุณสำหรับ J Channel แล้วก็ยามาโมริด้วยครับสวัสดีครับ
Cooking Battle สนับสนุนโดยซอสยามาโมริ